นี้จะมานำเสนอในเรื่องของ8ประโยชน์ของน้ำผึ้งที่คุณรู้แล้วต้องรีบหามากินหลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะรู้สิ่งเหล่านี้แต่อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่องทางต่างๆที่พี่ปลาเอ่ยไปแล้วเพราะว่าอะไรคะเราจะได้ฟังคลิปดีๆสิ่งดีๆพี่ปลาจะนำเสนอกันมาตลอดเรามาฟังกันเลยน้ำผึ้งที่เรารู้เนี่ยเอ๊ะมันมีประโยชน์อะไรที่เราต้องรีบหามากินและที่สำคัญเราจะต้องระมัดระวังอะไรในเรื่องของการรับประทานน้ำผึ้งบ้างมาฟังกันเลยน้ำผึ้งนอกจากจะมีรสชาติหวานสามารถเพิ่มความอร่อยให้กับอาหารและเมนูขนมตลอดจนเครื่องดื่มต่างๆแล้วน้ำผึ้งยังมีประโยชน์มากมายเพราะในน้ำผึ้งอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายซึ่งประโยชน์ของน้ำผึ้งจะมีอะไรบ้างเราต้องดูเลยว่าเอ๊ะเพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดเราจะต้องกินน้ำผึ้งอย่างไร 1. เราจะต้องทานก่อนอาหาร1ชั่วโมงรู้ไหมว่าเราจะต้องทานน้ำผึ้งก่อนอาหาร1ชั่วโมงทำไมล่ะเขามีเหตุผลการทานน้ำผึ้งให้ได้ประโยชน์ควรทานก่อนอาหาร1ชั่วโมงซึ่งจะช่วยกระตุ้นการดูดซึมสารอาหารในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีหรือหากทานก่อนนอนก็จะช่วยให้นอนหลับสบายยิ่งขึ้นอีกด้วยโดยวิธีการทานให้ผสมน้ำผึ้งในน้ำอุ่นเล็กน้อยจากนั้นจิบเรื่อยๆจนหมดแก้วเท่านี้ก็ได้รับประโยชน์สูงสุดเรียกว่ายอดเยี่ยมจริงๆ 2. ใช้แทนน้ำตาลได้น้ำผึ้งใช้แทนน้ำตาลแต่อย่าทานมากเกินไปเพราะความหวานมันจะทำให้น้ำตาลในเลือดเราสูงขึ้นได้ทานน้ำผึ้งโดยใช้ให้เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลโดยการใส่น้ำผึ้งลงไปในกาแฟน้ำผลไม้ใส่ในอาหารบางชนิดหรือใช้ทาขนมปังแทนแยมซึ่งนอกจากจะได้รสชาติที่อร่อยโดนใจแล้วก็ไม่ทำให้อ้วนหรือเสี่ยงเบาหวานอีกด้วยแต่ก็ไม่ควรใส่มากเกินไปเพราะน้ำผึ้งเมื่อทานมากก็อาจก่อให้เกิดโทษเช่นกัน 3. เพิ่มความสดชื่นพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าน้ำผึ้งมีส่วนในการเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมโดยเฉพาะหลังตื่นนอนตอนเช้าและช่วงบ่ายที่กำลังรู้สึกอ่อนเพลียจากการทำงานโดยให้นำน้ำผึ้งมาผสมกับน้ำอุ่นจิบเรื่อยๆหรือหากรู้สึกเบื่อก็เปลี่ยนผสมในเครื่องดื่มชนิดอื่นได้แล้วก็4บำรุงผิวแน่นอนน้ำผึ้งมีคุณสมบัติในการบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสและดูสวยเนียนอย่างเป็นธรรมชาติซึ่งอาจบำรุงด้วยการทานหรือนำมาผสมกับสมุนไพรอื่นๆทำเป็นครีมพอกหน้าก็ได้เอาวันนี้พี่ปลาบอกเลยว่ามีสูตรที่จะมาเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวโดยใช้น้ำผึ้งมีสูตรอะไรบ้างมาฟังกันเลยสูตรที่1เติมความชุ่มชื้นให้ผิวให้นำกล้วยหอมครึ่งลูกมาบดให้ละเอียดและผสมกับน้ำผึ้งคนให้เข้ากันจากนั้นก็นำมาทาใบหน้าให้ทั่วพอกทิ้งไว้ประมาณ15นาทีแล้วล้างออกให้สะอาดเลยสามารถทำได้บ่อยๆตามต้องการเพียงทำเป็นประจำก็จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่สัปดาห์แรกสูตรที่2ทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกทำอย่างไรสูตรนี้จะใช้น้ำผึ้งพอกหน้าเพียวๆเพียงนำน้ำผึ้งมาพอกลงใบหน้าจนทั่วปล่อยไว้ประมาณ 20-30 นาทีจากนั้นล้างหน้าให้สะอาดสามารถพอกหน้าด้วยน้ำผึ้งได้เป็นประจำทุกวัน คุณสมบัติของน้ำผึ้งจะทำหน้าที่ดูดซับสิ่งสกปรกที่อุดตันในรูขุมขน ช่วยทำความสะอาดรูขุมขนและผิวหน้าให้เกลี้ยงเกลาผิวจึงสะอาดใสไร้สิว ป้องกันการเกิดสิวได้ดีในขณะเดียวกันยังบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นและเนียนนุ่มขึ้นได้อีกด้วย เหมาะสำหรับสาวๆที่มีผิวแห้งเช่นกัน 3. น้ำผึ้งใช้รักษาเรื่องสิวโอ้ไม่น่าเชื่ออันนี้เป็นสูตรพิเศษเรามาฟังกันเลย โดยจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย อันเป็นสาเหตุของการเกิดสิวและลดการอักเสบสิว สิวก็จะหายเร็วขึ้นสำหรับสูตรนี้ให้นำน้ำผึ้งมาผสมกับผงอบเชย ในอัตราส่วนที่เท่ากันแล้วนำมาทาแต้มสิว หรือจะพอกหน้าให้ทั่วปล่อยไว้ 30 นาทีแล้วล้างออกให้สะอาด พี่ปลาบอกเลยว่าอบเชยเป็นสมุนไพรที่เรียกว่ายับยั้งการเจริญเติบโตของสิวได้เมื่อนำสองตัวมาผสมกันโอ้โห สิวจะยุบตัวเร็วอย่างแน่นอน และที่สำคัญ ประโยชน์ของน้ำผึ้งก็ยังมีมากมาย คราวนี้เรามาดูเลยว่า ประโยชน์ของน้ำผึ้งในเรื่องสุขภาพที่เรากำลังจะต้องคุยกันเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วใช้ทำอะไรตามพี่ปลามาเลย ข้อที่ 1 ใส่ในน้ำสลัดเพื่อกันบูดโอ้โหสำหรับใครที่ทำน้ำสลัดขายพี่ปลาบอกเลยและต้องเก็บไว้เป็นเวลานานหลายเดือน สามารถใช้น้ำผึ้งแทนสารกันบูดได้ โดยให้นำน้ำผึ้งผสมลงในน้ำสลัดเล็กน้อยเท่านี้ก็ไม่ต้องกังวล ซึ่งเพราะว่าน้ำผึ้งจะช่วยให้น้ำสลัดสามารถเก็บไว้ได้อย่างยาวนานถึง 9 เดือนเลยทีเดียว แถมยังช่วยเพิ่มรสชาติให้อร่อยและหอมน่าทานกว่าเดิมอีกด้วย 2. แน่นอนเลย รักษาอาการหวัดอ้อเฮ้าใครป่วยไข้ด้วยหวัด การทานน้ำผึ้งผสมน้ำอุ่น1แก้วเป็นประจำ เรียกว่าทุกเช้าหรือก่อนนอน จะช่วยรักษาอาการหวัดให้หายเร็วขึ้น หรือในคนที่มีอาการไอเจ็บคอร่วมด้วย การจิบน้ำอุ่นผสมกับน้ำผึ้งบ่อยๆ ก็จะช่วยลดอาการไอทำให้สุขภาพของเราดีชุ่มคอ แนะนำให้ผสมน้ำมะนาวไปเล็กน้อยจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น แถมน้ำมะนาวยังช่วยกระตุ้นความสดชื่นกระปรี้กระเป๋าให้แก่ร่างกายได้เป็นอย่างดี อาการเจ็บป่วยที่เป็นอยู่ก็จะบรรเทาลงได้อย่างมากมาย 3. แก้อาการท้องผูก ถ้าใครมีอาการท้องผูกหรือว่าน้ำผึ้งจะช่วยตอบโจทย์นี้ได้เรามาฟังกันเลย หากใครมีอาการท้องผูกบ่อยๆ ไม่จำเป็นต้องทานยาระบายให้เสี่ยงต่อสุขภาพ เพราะน้ำผึ้งมีฤทธิ์ที่จะช่วยแก้อาการท้องผูกได้เหมือนกัน โดยให้นำกล้วยน้ำว้าสุกมาเรียกว่าจิ้มน้ำผึ้งแล้วทานตามปกติ แต่แนะนำให้ทานเป็นประจำในตอนเช้าหลังตื่นนอน และถ้าไม่มีอาการท้องผูกมาก ก็เรียกว่าเว้นได้ไม่ต้องทานตลอดทุกๆวัน จะช่วยให้เราระบาย แล้วก็ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น ข้อ 4 ช่วยลดความอ้วน จริงเหรอ มาฟังกันเลย หลายคนอาจคิดว่าน้ำผึ้งมีรสชาติหวานซึ่งจะทำให้อ้วนได้ แต่ความจริงแล้วความหวานของน้ำผึ้งไม่ได้มีส่วนทำให้เกิดความอ้วนเลย พี่ปลาบอกตรงกันข้าม ช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีทีเดียว เพราะว่าความหวานของน้ำผึ้งจะไปลดความอยากน้ำตาลหรือของหวานให้น้อยลง พร้อมช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญสามารถสลายไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นรูปร่างที่กระชับน่าพอใจ 5. คลายความเหนื่อยล้าจากการทำงาน ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยๆแล้วก็อ่อนล้าอย่างหนัก การทานน้ำผึ้งจะช่วยผ่อนคลายความเหนื่อยล้าจากการทำงานได้เป็นอย่างดี สามารถลดความเครียดได้อีกด้วย โดยเฉพาะคนที่ทำงานหนักๆอย่าพลาดน้ำผึ้ง 6. บำรุงหัวใจ บำรุงหัวใจสำคัญมาก น้ำผึ้งมีส่วนช่วยในการบำรุงหัวใจให้แข็งแรง และสามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดี เมื่อทานน้ำผึ้งเป็นประจำจึงช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจหัวใจวายและภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบตันได้ ดังนั้นหากใครไม่อยากป่วยด้วยโรคหัวใจลองทานน้ำผึ้งดู 7. ป้องกันโรคข้ออักเสบ ป้องกันโรคข้ออักเสบอย่างไร เมื่ออายุมากขึ้นหรือทำงานที่ต้องยกของหนักๆก็มักจะเสี่ยงโรคข้ออักเสบได้สูง ซึ่งสามารถป้องกันได้ด้วยการทานน้ำผึ้งเช่นกัน โดยให้นำน้ำผึ้ง1ช้อนชา และก็ apple cider 2ช้อนชามาผสมกันลงไปในน้ำอุ่น1แก้ว ดื่มเป็นประจำทุกวันวันละ2ครั้ง อาการข้ออักเสบจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน แถมยังช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อปวดหลังได้อีกด้วย 8. บำรุงสมอง โอ้โห พี่ปลาอยากจะบอกว่าโอเมก้า 3 มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง และที่สำคัญน้ำผึ้งสามารถบำรุงสมองและเสริมสร้างความจำได้ เพราะในน้ำผึ้งอุดมไปด้วยวิตามินและสารอาหารมากมาย ที่จะช่วยบำรุงสมองได้ดี และเมื่อทานบ่อยๆ ก็จะลดความเสี่ยงอัลไซเมอร์ได้ด้วย อ้าวพี่ปลาแล้วถ้าทานน้ำผึ้งมากเกินไปมันจะมีข้อเสียอะไรไหมพี่ปลามีคำตอบ ถึงแม้ว่าน้ำผึ้งจะมีประโยชน์มากมาย แต่ในขณะเดียวกันก็มีโทษ ถ้าเราทานในปริมาณที่เหมาะสมก็ดี แต่ถ้าทานมากเกินไปจะทำให้เกิดอาการ 1. ท้องอืดท้องเสีย เพราะในน้ำผึ้งมีปริมาณของน้ำตาลฟรุกโตสอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งน้ำตาลตัวนี้จะทำให้เกิดปัญหาการดูดซึมในลำไส้ เป็นผลให้เกิดอาการท้องอืดแน่นท้องหรือท้องเสียบ่อยๆได้นั่นเอง ดังนั้นการทานน้ำผึ้งในแต่ละครั้งจึงควรทานทีละน้อยๆเท่านั้น 2. เสี่ยงการเกิดโรคซึ่งเกิดจากสปอร์ของเชื้อโรคที่มีอยู่ในน้ำผึ้ง โดยปกติก็จะห้ามไม่ให้เด็กเนี่ยอายุที่เรียกว่าต่ำกว่า1ขวบทาน รวมถึงสตรีมีครรภ์และให้นมบุตรด้วย เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายจากโรคนี้ได้ และที่สำคัญใครบ้างที่ไม่ควรทานน้ำผึ้งเพราะอาจจะเกิดผลเสีย 1. เด็กทารกที่มีอายุต่ำกว่า1ขวบอย่างที่พี่ปาบอกแล้ว เพราะวัยนี้ยังมีภูมิต้านทานที่เรียกว่าน้อย ซึ่งอาจจะเกิดอาการแพ้หรือการติดเชื้อที่ปนมากับน้ำผึ้งได้ 2. คนที่เป็นโรคตาโตเหลืองเพราะคนกลุ่มนี้มักจะแพ้น้ำผึ้งซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการรุนแรงมากขึ้น 3. คนที่แพ้น้ำผึ้งและเกสรน้ำผึ้งเพราะหากทานจะทำให้เกิดอาการแพ้กำเริบขึ้นมาทันที ส่วนอาการจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการแพ้ของแต่ละคน 4. คนที่เป็นโรคน้ำเหลืองเสียมักจะมีตุ่มหนองและแผลหนองตามร่างกายอยู่เสมอ รวมถึงคนที่มีภาวะผิดปกติทางด้านผิวหนังด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่ปลาบอกเลยว่าต้องดูให้เป็นอย่างดี ถึงตอนนี้ละเรารู้ประโยชน์ของน้ำผึ้งแล้วว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างรีบหามาทานเพื่อให้สุขภาพของเราดีขึ้น ถ้าใครอยากจะมีสุขภาพดีก็ฟังคลิปนี้แล้วทำตามแล้วก็รีบหาน้ำผึ้งมาทาน แต่ถ้าใครยังไม่พร้อมเราก็ต้องดูแลสุขภาพของเราให้ดีและอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ป